นี่เบิ่ง
แตกยอดอ่อน
มื้อหนึ่งแม่เฮาก็เรียนรู้นี่ นี่ นี่นี่นี่มาแล้ว นี่แม่งอันนี้มาหากินเลย
แมงกอกแมงกอก
นี่
นี่แหละมันกัด
โอ้ มันกิน มันกิน
กัดไม้กัดหยังดีขนาด
นี่จังซั่นนี่
แม่น มันมาหากินยอดอะ แต่ว่าสิถืกยาผมมื้อนั้นก็ได้บ่มา นี่
นี่ติงอยู่นี่ ในถ้ำ
ฮะ
ติงอยู่นี่
ติงอยู่บ่
มันตาย โอ้ แม่งมัน
มด มด
มดจ๋อ
มดจ๋อ
มดจ๋อมัน
มันตาย
มันติงแม่
นี่เบิ่ง เบิ่งมันมากินเนี่ย นี่มันกัดเนี่ย กัดยอดมุนเบิดเนี่ย เห็นไหม
คือต้นใหญ่แต่ว่าถ้ำเนาะ
นี่
จักปีเหรอ
ถ้าได้ใหญ่แล้วบ่ทันพอสอง
เด้ ท่านว่าจะถึง แต่ในความเป็นจริงท่านว่าเฮาก็ปลูกไว้น่ะ แต่ว่ามีนามันจังแตกยอดรอบแรก ก็ถ้านับอีหลีก็คือมีนา
มีนา
เออ มันจังได้ใบใหม่ เห็นบ่ แต่ว่าตะกี้ใบเหลือง
เออ
โลนเบิดน่ะเหลือแต่ต้น
ใช่ ใช่ ใช่
นี่เฮาเฮ็ดเบิ่ง พอมันกัดยอดปุ๊บนี่ ออกข้างเด้
ครับ
เนี่ย ถ้านั่นมันออกข้าง หอยทากก็ขึ้นมากินเด้ อันใบอันโซบอเซแวนน่ะ หอยทาก
มันสมบูรณ์มันก็เลยออกเป็นออกจังซี่เนาะ ออกเป็นพุ่มเนาะ เห็นบ่
มันช่วง 2 อาทิตย์ที่มันมีงานหลายๆ ก็ฝนตกอะ บ่ได้ดูแล มันขึ้นมา นี่จังซี่กำลังแทงมา ถ้ามันออกมาจังซี่เนี่ย นี่อันเพลี้ยกินเนี่ยนะ จังซี่ เออ เพลี้ยมาเล่ม มันก็นั่น
อับไล่เบิ่งต้นมันเนี่ยล่ะ ต้นซ้อนว่ะ
แม่นอยู่
ต้น
ต้นนะ ต้นทางหลังพ่อใหญ่ทำ
พุ่น
เออ ขนาดต้นนั่นนะ
เนี่ย มัน
นี่บ่ทันได้พอ 2 ปี 3 ปี เนี่ย ถอกเลยว่ะ
แตกออกมาจังซี่ อันนี้บ่ได้ขึ้น ต้องมาไล่ตัดเนี่ย ต้องมาไล่ตัดกิ่งเนี่ย เห็นนะ ต้นใหญ่อยู่นั่นน่ะ แต่ว่า อันนี้ที่เคยจัดการมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ เดี๋ยวมันก็ใหญ่
เ
เพราะว่าโครงสร้างมันได้
นี่พอมันขึ้นน่ะ เนี่ย เห็นไหม พี่มาเบิ่ง
โครงสร้างมันได้
ห้อยมันนี่ ห้อยมันขี่มัน
แม่น เนี่ย มันจอมึงเนี่ย ต้องเอาออกจัดการให้มันดี เดี๋ยวตายเลยเนี่ย มันต้องอยู่ในนี่
โอ้
เพราะเฮาเฮ็ดจังซี่ปุ๊บ แตกใหม่ด้วยบาน เพราะเฮาขอให้มีห้อยมีหยังเนี่ย ถ้าสมมุติเฮากัดยอดปุ๊บ แตกออกข้าง ถ้าตัดข้าง แทงยอด เออ มันเนี่ยมันจะเป็นหลักการของมัน
แม่น มันสิเป็นแนวนั้น
เบิ่งแต่ละ ตัดพี่อะ ตัดพี่
มันซ่อมตัวเอง เดี๋ยวมันก็นี่
อาจารย์เทียน
สวัสดีค่ะ
มา
ส่องแต่เฟซอยู่ ส่องเฟซ
เห็นป่ะ มาปีนี้เนี่ย นี่ให้เบิ่งจังซี่
แตกกำลังแตกเห็นป่ะ
เนี่ยกำลังแตก
มันสิขยาย
ขยาย
ลำต้นมันสิขยายกำลังแตก
นี่ กิ่งมันก็มาเนี่ย ยังเสียอ่อน นี่แตก แตก
ใบแข็งแรงดีคักเลย
ครับ
แม่น ใบมันซื่น มันอันนี้ดี
มันจ่อกัดยอดเห็นป่ะ
ใบสมบูรณ์
แล้วว่าเดี๋ยวเบิ่งมันเป็นออกสีทองสีนี่ก็เลยแม่นนะ
เนาะ
แม่น
ซ่อนเนาะ
เออ ต้นนี้ใบใหญ่ว่ะ
ใบใหญ่แข็งแรง
ต้นนี้ใบใหญ่
สีมัน
สูง
หัวงามกว่า
นี่แถวสุดท้ายบ้าน ที่ว่ามันน้อยๆที่กายนะ
นี่
แม่นที่ตัดยอดนะเสียงนี่ขึ้นมานี่มันได้ปลูกตัวนี้ มันเหลืองเขียวก็งาม
งามทุกต้นอยู่
กำลังงามจ้ากำลัง
ต้นสองต้น
มันเป็นต้นสุขภาพ
งามแหม
สองต้น
ดีไหม
นี่เห็นไหม
นี่กำลังงาม
กำลังแตก
เบิ่งดูดีอยู่
ได้ปุ๋ยแอมเวย์
ที่แถวหลังนี่บ่งามเด้
สีมันแหม
มันใส
สีมัน
ได้ดูแล
มันมีหม่อง
อับลาย
ได้เบิดเลยเนี่ย
ลงบ่
เพิ่นสิเอาลงสวนอับลายเถิด
อืม
บ่ได้ตัดฮอดเครือเด้นะขึ้นไปเข้าไป เดี๋ยว ออก
ต้นใดมันอันนี้ก็เอาออกจั่งซี้นะอับลาย
เองนี่เห็นบ่มันขึ้น เขาบ่ได้อันนั้นแท้เขาบ่ได้ใส่บ่ได้เข้าไปเขาก็เอาดินกบใส่ ปุ่น ติดเบิดล่ะ นี่เดี๋ยวจะมามันออก
อันนี้เป็นผักบุ้งบ่
ผักบุ้ง
แม่นผักบุ้งมันขึ้นเอง
มาขอเลยนะผมสิขอให้กระต่าย
เอาเลยมาเก็บเอาเลยนั่นมาทางเอาเลย
<laughs> หลายคักติ
พี่แม่นเบิดนี่แม่นเบิดมันขึ้นมาน้ำกัน กิ่งขางเบิ่งมันสิแซงเขาตัดเอากิ่งขางเลย นี่มันขึ้นมาใหม่เห็นว่ามันสิเริ่มซ้ำกัน ถือตัดยอดเบิดทุกต้นน่ะ ควรบ่งามตัดยอดหลายเทีย ยอดแหงก็ตัดออกยอดแหงตัดออก ถ้าอยากเห็นชัดเจนไปเบิ่งต้นริมพุ่น